สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ DTV หวยฟรี Channel ครับจากวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คลิปนี้ครับ เรามาดูแป๊ะกงครับ แป๊ะกง สอง ตัวล่างนะครับ สถิติสูตรหกงวดติด เราจะคำนวณกันสัก หก งวดครับ นี่นะครับ ตามที่ท่านได้เห็น จนถึงงวดสุดท้าย คืองวดที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิธีการคำนวณครับ เราจะใช้หลักหน่วยครับ ในที่นี้คือเลขห้า บวกหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้า บวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง สามครั้ง ในที่นี้คือเลขหนึ่งบวกกันสามครั้งครับ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ครับ บวกหนึ่งอีกสามครั้งเป็นสิบเจ็ด บวกตัวเลขคงที่ครับ หนึ่งคงที่เป็นสิบแปด เอาแค่หลักหน่วยครับ เลขแปด บวกสามคงที่เป็นยี่สิบ เอาเลขได้เลขศูนย์ บวกเจ็ดคงที่ยี่สิบห้าได้เลขห้า บวกเก้าคงที่ยี่สิบหกได้เลขหก แปดศูนย์ห้าหก คาดว่าสองในสี่ตัวนี้จะเข้ามาในตำแหน่งสองตัวล่างครบทั้งสองตำแหน่ง มาดูกันครับว่าสองตัวล่างงวดต่อมาครับ หนึ่งพฤศจิกายนออกอะไรครับ ห้าแปด ห้า แปด ครบสองตัวล่างเรียบร้อยครับ นี่คือแนวทางวิธีการวิเคราะห์นะครับ ของแป๊ะกงสองตัวล่างหกงวดติด เราจะทำการเฟ้นหาสองตัวล่างของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม โดยใช้สูตรตามที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี้ครับ โอเคครับ งั้นเราไปดูงวดต่อไปเลย งวดต่อไปนี้เราจะได้เป็นหลักหน่วยครับเลขศูนย์ หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง สามครั้งคือคือห้าบวกกันสามครั้งครับ ผลรวมคือยี่สิบสามครับ บวกหนึ่งคงที่เป็นเลขยี่สิบสี่ได้เอาเลขสี่ครับ บวกสามคงที่ยี่สิบหกเอาเลขหก บวกแปดคงที่เป็นสามสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่งครับ บวกเก้าคงที่สามสิบสองใช้เลขสอง สี่หกหนึ่งสอง ผลการออกสลากครับงวดต่อมาเลขล่างสองตัวหนึ่งหกครับ มีหนึ่งครับ มีหกครบสองตัวสองตำแหน่ง สองตัวล่างเรียบร้อยครับ ถูกต้องต่อเนื่องยังไม่หลุดครับ ต่อเนื่องไปเลยครับ ต่อมาเราจะได้เป็นเลขสามบวกสามเป็นหก บวกสี่เป็นสิบบวกสี่เป็นสิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งที่ได้เลขเก้าครับ บวกสามที่ได้เลขหนึ่งบวกแปดที่ได้เลขหกบวกเก้าที่ได้เลขเจ็ด เก้าหนึ่งหกเจ็ด ผลการออกสลากสองตัวล่างหนึ่งธันวาคมครับ ออกหกเจ็ดมีหกครับ มีเจ็ดครบสองตำแหน่งถูกต้องครับ ต่อไปนะครับ งวดต่อมาเราจะได้เป็นศูนย์บวกสี่ บวกสามเป็นเจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกสามเป็นสิบสาม บวกหนึ่งคงที่เป็นเลขสิบสี่ได้เลขสี่ครับ บวกสามคงที่ได้เลขหกบวกแปดคงที่ได้เลขหนึ่งบวกเก้าคงที่ได้เลขสอง สี่หกหนึ่งสอง สองตัวล่างวันที่สิบหกธันวาคมออกหกสองครับมีหกมีสองถูกต้องสองตำแหน่ง โอเคครับ มาดูงวดที่ผ่านมาล่าสุดครับเราจะได้เป็นเลขสี่บวกแปดเป็นสิบสอง บวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบบวกเก้าเป็นสามสิบเก้า บวกหนึ่งที่ได้เป็นเลขสี่สิบเอาเลขศูนย์ครับบวกสามที่ได้เลขสองบวกแปดที่ได้เลขเจ็ดบวกเก้าที่ได้เลขแปดศูนย์สองเจ็ดแปด สามสิบธันวาคมงวดที่ผ่านมาล่าสุดครับออกศูนย์สองมีศูนย์มีสองครบสองตำแหน่งถูกต้องครับ เป็นอันว่าเราจะใช้สูตรนี้แหละครับมาเป็นหาในงวดที่สิบเจ็ดมกราคมที่จะถึง หลักหน่วยเลขเจ็ดครับ สิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง แล้วก็บวกกับหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองสามครั้งครับคือศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ ก็ได้เป็นเลขแปดครับบวกหนึ่งที่เอาไปแล้วครับเลขเก้าตัวแรกครับ บวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่งครับบวกแปดคงที่สิบหกใช้เลขหก บวกเก้าคงที่สิบเจ็ดใช้เลขเจ็ดครับ เรียบร้อยครับเราก็จะได้เป็นเก้าหนึ่งหกเจ็ด คาดว่าสองในสี่ตัวนี้นะครับน่าจะมาในตำแหน่งสองตัวล่างของงวดที่สิบเจ็ดมกราคม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจพิจารณญาณของท่านนะครับผมเพียงชี้แนะการคำนวณตามหลักของสถิติครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ